สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิดพัสดุไปรษณีย์ให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ของที่อยู่ด้านในนะครับก็จะเป็นธนบัตรที่ชนะการประมูลนะครับ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบนะครับ ก็จะมาเปิดให้ผู้ชมได้ชมพร้อมกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะปิดชื่อที่อยู่ผู้ส่งเอาไว้นะครับ นี่ครับส่งมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับติดเทปใสมาอย่างดีนะครับ ก็จะแกะจากข้างหลังนะครับ เนี่ยครับแพ็คมาอย่างดีนะครับ ติดเทปกาวมานะครับ นี่ครับตอนนี้ก็พลิกกลับมาด้านหน้านะครับ รอสักครู่นะครับ ติดเทปกาวมาแล้วครับ แน่นนะครับ นะครับ ดึงออกมาแล้วครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ นี่ครับใช้กระดาษแข็งนะครับประกบ ตรงแกะเทปกาวตรงนี้นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นธนบัตรที่ชนะการประมูลนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ครับวันนี้นะครับก็จะมาเปิดนะครับพัสดุไปรษณีย์ให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรที่ชนะการประมูลนะครับ ก็ประมูลมาจากกลุ่มซื้อขายธนบัตรนะครับ ก็จะมีการเปิดประมูลทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการประมูลเหรียญกระสาบประมูลธนบัตรนะครับ เป็นธนบัตรรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นธนบัตรของแท้นะครับเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ใส่ซองพลาสติกมาอย่างดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีธนบัตรใหม่ๆเหรียญกระสาบใหม่ๆมานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ